สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือน Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมจ้า วันนี้ป้าเดือนจะพามารู้จักกับต้น Holunder จ้า Holunder หรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่าเอลเดอร์เบอร์รี่จ้า เป็นผลไม้ที่มหัศจรรย์สำหรับผู้หญิงมากๆเลยนะคะเอลเดอร์เบอร์รี่เป็นหนึ่งในผลไม้ที่ผู้หญิงควรรับประทาน ด้วยสารอาหารที่หลากหลายนะคะ และเต็มไปด้วยประโยชน์ทางโภชนาการจ้า ดอกจะมีสีขาวนะคะ ดอกจะเป็นสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนๆจ้า สวยงามมากๆ และดอกของเขามีกลิ่นหอมของไอมอนที่น่ารื่นรมมากๆเลยจ้า หอมเย็นๆหอมชื่นใจนะคะ ต้นจะเป็นพุ่มใหญ่หรือเล็กอยู่ที่อายุของเขานะคะ ผลไม้ชนิด นี้ เขาเป็นได้ทั้งอาหารนะคะ และเป็นยาค่ะ เป็นเครื่องสำอางก็ได้นะคะ นำมาทำน้ำครั้น เป็นชาดื่มก็ดีนะคะ ทำแยมทาขนมปังก็ได้นะคะ ทำขนมเค้กมัฟฟิน หรือว่าเราจะทำไอศครีมก็ได้ด้วยนะจ๊ะ เอลเดอร์เบอร์รี่เป็นผลไม้อายุยืนนะคะ ผลอ่อนจะมีสีเขียวค่ะ พอสุกจะมีสีเขียว สีแดงเข้มค่ะ ไม่ใช่สีเขียวป้าเดือนพูดผิดนะคะ สีแดงเข้มค่ะ หรือสีดำนะจ๊ะ มีเนื้อสีแดงเข้ม เนื้อนุ่มฉ่ำน้ำมากๆเลยนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน และมีสรรพคุณด้านความงามด้วยนะคะ ใช้ทาผิวก็ได้นะคะ ใช้เป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวก็ได้นะจ๊ะ ในทางยาคือพืชมหัศจรรย์แห่งตระกูลเบอร์รี่มากๆเลยนะคะ อย่างเช่นเอลเดอร์เบอร์รี่มีเม็ดเล็กๆ ที่เราเห็นเนี่ย เป็นสารอาหารหลากหลาย ที่มากไปด้วยคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ได้แก่ กรดอะมิโนรูติน เคอร์เซติน วิตามิน A วิตามิน B และวิตามิน C เอลเดอร์เบอร์รี่นะคะ สารยังมีสารฟลาโวนอยด์มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะจ๊ะ และยังเป็นยาต้านหรือยับยั้งเชื้อไวรัสต่างๆด้วยค่ะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ แก้เจ็บคอและความดันค่ะ ช่วยบำรุงสายตา ปรับ สุขภาพของหัวใจให้ดีขึ้นด้วยนะคะ จึงไม่แปลกเลยที่ทำให้ผลไม้มหัศจรรย์ชนิดนี้ กลายเป็นผลไม้ที่มาแรง และเป็นที่รู้จักกันมานาน และเป็นผลไม้ที่ขึ้นอยู่ในทวีปยุโรปนะคะ อย่าลืมหามาทานกันนะคะ ดูสิคะ ต้นดอกเป็นพุ่ม สีขาวสวยเลยนะคะ ใบเป็นพุ่มดอกก็เป็นพวงเลยนะคะ ดอกเป็นพวงสีขาว ต้นก็เป็นพุ่มใหญ่นะคะ ใบจะเป็นแสกแยกกันออกไปนะคะ ดูสิคะ ความงดงามของดอก Holunder หรือว่า เอลเดอร์เบอร์รี่ นะคะ กลิ่นเขาหอมมากๆเลยนะคะ ป้าเดือนชอบมากๆเลยเวลาไปเดินเล่นนะคะ ถ้าอยู่ใต้ต้นเขาเนี่ยเวลาลมพัดผ่านมาอุ้ยหอมเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ หอมจนป้าเดือนไม่อยากจะเดินหนีเลยนะคะ ทำให้เย็นชื่นใจเย็นแบบสบายอะนะคะ ดูสิคะ ความงดงามของเขาก็มีนะคะ มีทั้งประโยชน์และมีทั้ง สรรพคุณเต็มไปทั้งต้นเลยนะคะ เอลเดอร์เบอร์รี่ หรือว่าภาษาเยอรมันเรียกว่าดอก Holunder ค่ะ ดูสิคะ นี่ดอกเขายังอ่อนอยู่นะคะ ดอกอ่อนๆเนี่ยเราเอาไปทอด เอาไปชุบไข่ทอดก็ได้นะคะ ป้าเดือนเคยทำมาแล้วนะคะ อร่อยด้วยนะจ๊ะ ดอกอ่อนๆของเขาเนี่ยเอามาชุบไข่ทอดได้นะคะ เป็นอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นยาก็ดีค่ะ ดูสิคะ เราพอเอาดอกเนี่ยเอาไปตากแห้งนะคะ ดอกเขาเอาไปตากแห้งเสร็จแล้ว เราก็มาทำชาดื่มในฤดูหนาวนะคะ อุ้ยเป็นยาที่ชุ่มฉ่ำคอมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็เอามาทำน้ำปลั้นดื่มก็ได้นะคะ เราเอามา เก็บมาทำน้ำปลั้นดื่ม หรือเอามาทำแยมทาขนมปังก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาไปทำขนมเค้กก็ได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นดอกนะคะ เมื่อเป็นลูกแล้วค่ะ เมื่อเป็นลูกลูกเขาสุกแล้วนะคะ พอลูกเขาเป็นสุกสีแดงแล้วถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ เราถึงจะเอามาทำได้ แต่ดอกเนี่ยตอนนี้เราเอามาทำชาได้นะคะ แต่ถ้าทำขนมเค้กหรือว่าทำแยมอะไรพวกนี้เราต้องคอยให้ลูกเขาสุกก่อนเนาะ 2-3 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ เมื่อเขาสลัดดอกแล้วเขาก็เป็นลูกเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกเล็กๆจะเป็นพวงอ่อนนะคะ เป็นพวง ตอนนี้เมล็ดยังเป็นเมล็ดอ่อนๆอยู่ จะเป็นเมล็ดสีเขียวนะคะ จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดสีเขียวเป็นพวงๆเหมือนกับดอกนะคะ ขึ้นเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้คอยไม่อีกไม่นานนะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์ผ่านไป เขาก็จะสุกนะคะ ตอนนี้เขายังเป็นเม็ดอยู่ เห็นไหมคะ เขาก็เป็นพวงสวัยไปหมดเลย เป็นขึ้นเป็นช่อช่อนะคะ เป็นพวงเป็นช่อ แตกสวัยไปทั้งต้นเลยค่ะ ดูสิคะ เวลาลมพัดมาเนาะ เขาก็โยกย้ายไปตามแรงลม อุ้ยดูน่ารื่นรมมากๆเลยค่ะ ป้าเดือนก็สุนทรีเลย <laughs> ดูสิคะดูดอกอ่อนๆเขาสิคะ เม็ดอ่อนๆค่ะไม่ใช่ดอกอ่อนนะคะอันนี้ตอนนี้เป็นเม็ดแล้วค่ะเม็ดอ่อนๆนะคะของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะดูสิคะ ต้นใบก็จะมีสีเขียวเนาะต้นเป็นสีดอกก็จะออกเป็นสีขาวแล้วเม็ดก็จะเป็นเม็ดสีเขียวๆขึ้นเป็นพุ่มนะคะ อีกไม่นานต่อมานะคะ 2-3 อาทิตย์ต่อมาเมล็ดของเขาก็จะเริ่มแก่แล้วนะคะ ตอนนี้เมล็ดของเขาก็จะเริ่มโตขึ้นแล้วก็แก่แล้วค่ะรวงก็จะออกเริ่มแดงๆแล้วเห็นไหมคะตอนนี้เขากำลังเม็ดเขากำลังเริ่มแดงแล้วนะจ๊ะก็จะเริ่มแก่แล้วนะคะถ้าเม็ดสุกแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดสีแดงนะคะหรือถึงแดงเข้มนะคะ แดงเข้มถึงดำเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะเริ่มสุกแล้วค่ะ ไม่กี่อาทิตย์ผ่านไปนะคะตามฤดูกาลของเขาก็จะได้เวลาเก็บแล้วนะคะถ้าเราอยากจะเอาไปทำ ยาหรือว่าทำผลไม้หรือว่าจะทำแยมเราก็ต้องคอยอีกก่อนนะคะคอยอีกสัก2 อาทิตย์เนาะอีกสัก2 อาทิตย์เมื่อเขาสุกดีแล้วสุกพร้อมๆกันหมดแล้วเราถึงจะเก็บไปได้นะคะแต่ตอนนี้เก็บไปก็ยังทำอะไรไม่ได้เนาะจึงต้องปล่อยเขาเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ดูสิคะ อีกไม่นานค่ะเราก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วตอนนี้จะให้ดูว่า ตอนที่เป็นผลสีเขียวนะคะดูสิคะผลสีเขียวที่ยังไม่สุกเขาก็เป็นสีเขียวนะคะพอเขาสุกแล้วเขาก็จะเป็นสีแดงจ้า อย่าง ตอนนี้นะคะถ้าเรายังไม่เก็บเนาะเขาก็จะเริ่มร่วงนะคะเขาก็จะร่วงไปตาม ความสุกงอมของเขานะคะอันนี้ก็สุกงอมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บได้แล้วตอนนี้มาไม่ทันนะคะตอน 2-3 อาทิตย์ผ่านไปเขาก็เริ่มเก็บ ได้แล้วนะคะดูสิคะเขาเริ่มร่วงแล้วนะคะเขาสุกงอมมากแล้วเขาก็เริ่มร่วงแล้วค่ะตอนนี้ เขาก็จะเริ่มร่วงจากพวงแล้วนะคะดูสิคะตอนนี้พวงก็จะไม่เหลือแล้วค่ะเพราะเม็ดเขาร่วงหมดแล้วค่ะเพราะว่ามาไม่ทันนะคะดูสิคะแต่ก็ยังเหลืออยู่เนาะป้าเดือนจะเก็บเอาไปที่เหลืออยู่นี่แหละค่ะป้าเดือนจะเก็บเอาไปทำน้ำพรันค่ะเอาไปทำน้ำพรันดื่มเนาะเพราะว่าเพื่อจะได้สุขภาพดีบ้างนะคะดูสิคะตอนนี้ก็ยังเหลือให้ป้าเดือนได้เก็บอยู่เนาะ ป้าเดือนก็จะเก็บไปนะคะ เมล็ดเขาสุกแล้วเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นสีดำเลยนะคะแต่ถ้ามองอย่างนี้เราจะเหมือนเขาเห็นสีดำเนาะพวงจะเป็นสีแดงจ้าแต่ถ้าเราเอามาบีบดูเนี่ยน้ำคั้นของเขาน่ะจะเป็นสีแดงอมดำเลยนะคะน้ำคั้นของเขาเนาะตอนนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะป้าเดือนจะเก็บไปนะคะป้าเดือนจะเก็บไปทำน้ำพลั้นค่ะเก็บมาแล้วก็ป้าเดือนก็จะจัดการกับ เมล็ดของเขานะคะดูสิคะเอามาแล้วเนี่ยป้าเดือนก็จะล้างก่อนนะคะเพื่อว่าเอาสิ่งสกปรกออกไปก่อนนะคะเพราะว่าทำอยู่บนต้นอะไม่ว่าฝุ่นหรืออะไรก็จับเนาะเสร็จแล้วเราก็ ล้างให้สะอาดนะคะล้างให้สะอาดเราก็ดึงเอาเฉพาะเม็ดเท่านั้นนะคะพวงเราไม่เอานะคะเพราะเราไม่ได้ใช้พวงค่ะเราจะใช้แต่เม็ดเท่านั้นนะคะดึงเอาเมล็ดออกจากพวงให้หมดนะคะ ดึงเอาออกเสร็จเรียบร้อยเราก็ล้างอีกนะคะล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะเอาแบบผงเอาอะไรออกให้หมดนะคะแล้วก็กรองเอาเฉพาะเม็ดจ้าป้าเดือนจะกรองเอาเฉพาะเม็ดเท่านั้นนะคะ เอาเฉพาะเม็ดเสร็จแล้วนะคะป้าเดือนก็จะเอาไปต้มค่ะนะคะ เอาไปต้มได้เลยจ้าดูสิคะเวลาเราต้มเนี่ยเราไม่ต้องใส่น้ำนะคะเพราะว่าในเมล็ดเนี่ยเขามีน้ำเยอะแยะอยู่แล้วเราจึงไม่จำเป็นต้องใส่น้ำลงไปอีกเวลาเราต้มเนี่ยน้ำในเมล็ดเนี่ยเขาจะออกมานะคะเขาจะออกมาแบบเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะตอนนี้ก็จะต้มได้ที่แล้วนะคะต้มให้ไปเปื่อยนะคะเพราะว่าถ้าเราต้มให้เปื่อยเนี่ยทั้งวิตามินและทั้ง อะไรต่างๆในตัวเขานะวิตามินแล้วก็สารอะไรต่างๆในตัวเขาจะออกมาเยอะมากเลยนะคะต้มให้ไปเปื่อยนะคะต้มให้นั่นเลยต้มเสร็จแล้วเนี่ยเปื่อยแล้วเราก็จะมากรองเอาเฉพาะน้ำเท่านั้นนะคะเมล็ดแล้วก็เปลือกนะเราจะเอาออกไปนะคะเราจะไม่เอาค่ะเราจะใช้แต่น้ำเขาเท่านั้นนะคะเติมน้ำหน่อยค่ะเพราะว่า ยังเหลืออยู่ยังเหลือกากใยอยู่ยังเหลือน้ำอยู่ข้างในนะคะแล้วก็บีบหน่อยนะคะบีบให้น้ำซับเขาออกเนาะให้น้ำเขาออกมาเราจะได้น้ำเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่า เห็นไหมคะเอามาแล้วนะคะได้น้ำมาครั้งนี้เพราะว่าเดือนทำไม่เยอะนะคะป้าเดือนจะแค่เอาไปทำน้ำดื่มเท่านั้นจ้า เอามาเสร็จแล้วป้าเดือนก็จะเอาไปต้มอีกทีหนึ่งนะคะเอาไปต้ม เอาไปเคี่ยวค่ะเคี่ยวใส่น้ำตาลนะคะดูสิคะเราจะเคี่ยวใส่กับน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะแต่ป้าเดือนจะถัดใส่น้ำตาลทรายวันนี้นะคะปริมาณไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าแล้วแต่คนว่าชอบน้อยหรือชอบมากนะคะใครหวานมากใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเยอะนะคะแต่ป้าเดือนไม่ค่อยชอบหวานเนาะป้าเดือนก็ใส่น้ำตาลไม่ค่อยเยอะค่ะประมาณ30 กรัม40 กรัมเท่านั้นเองนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายหมดแล้ว เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า พอน้ำตาลละลายแล้วเนี่ยเราก็เอาพักไว้นะคะเราพักไว้ให้เขาเย็นก่อนเนาะ หลังจากที่ เราพักเขาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเขาเย็นเสร็จแล้วนะคะเราก็มาจัดแก้วกันเลยค่ะเอาแก้วมาใส่น้ำแข็งได้เลยจ้าเราก็จะเอาน้ำพลั้นมาดื่มกันแล้วนะคะในตอนนี้เนาะจัดน้ำแข็งใส่ลงไปในแก้วได้เลยค่ะ ดูสิคะน้ำแข็งเนี่ยเราก็ใส่ในปริมาณที่เราชอบได้เลยนะคะเราชอบมากเราก็ใส่มากนะคะเราอยากให้เย็นชื่นใจเราก็ใส่เยอะๆนะคะเสร็จแล้วก็เติมน้ำพลั้นลงไปเลยค่ะน้ำพันดอก Holunder หรือว่า เอลเดอร์เบอร์รี่นะคะอย่าใส่เยอะนะคะเพราะหัวเชื้อของเขาเข้มข้นมากนะคะเราจึงต้องจำเป็นเจือจางไปด้วยน้ำค่ะน้ำที่ โซดาก็ได้นะคะน้ำโซดาก็ได้นะคะใส่ลงไปเห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เราก็ได้น้ำคั้นของ Holunder หรือว่าเอลเดอร์เบอร์รี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ น่าดื่มไหม ดื่มน้ำเอลเดอร์เบอร์รี่หรือว่า Holunder เพื่อสุขภาพกันนะคะ เราจะได้มีสุขภาพที่ดีค่ะ ดูสิคะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ